2-3 อาทิตย์ที่แล้วมา 230 คนเข้ามาตรงนี้คนเดียว ได้แค่คนเดียว นี่คือทิศเหนือทิศใต้อยู่ทางนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ก็เลยเป็นจุดสำคัญในการที่เข้ามายึดเพื่อที่จะรวบรวมไพร่พลไม่ได้ ปืนดินดำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับสุชาติพานิชนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดจันทบุรี และตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ค่ายตากสิน ค่ายตากสินนะครับก็ตั้งอยู่ที่ตำบลวัดใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี วันนี้นะครับผมจะพาไปพบกับกูรู หรือว่าผู้รู้นะครับท่านจะได้มาเล่าถึงนะครับประวัติของค่ายแห่งนี้ นะครับ ซึ่งมีความเป็นมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับจนกระทั่งมาถึงยุคของ พระเจ้าตากสิน ซึ่งก็เรียกว่ามา ทุบข้าวหม้อแกง ที่เมืองจันทร์แห่งนี้ จนกระทั่งมาถึง ยุคของรัชกาลที่ 5 ซึ่งมีประติมากรรมนะครับหลงเหลืออยู่มากมายภายในค่ายแห่งนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมรอบๆบริเวณค่ายแห่งนี้ นะครับเรื่องราวและความเป็นมาจะเป็นยังไงนั้น ตามผมครับสุชาติพนิชทางช่อง Story เที่ยว ไปเลยครับ ค่ายตากสินจันทบุรี จุดยุทธศาสตร์สำคัญของการกอบกู้เอกราชของพระเจ้าตาก จุดตีหม้อข้าวหม้อแกงเพื่อเข้ายึดครองเมืองจันทบุรีในช่วงปีพุทธศักราช 2310 หนึ่งในภารกิจสำคัญของการกอบกู้เอกราช หลังการเสียกรุงครั้งที่สอง ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระมหากษัตริย์หนึ่งเดียวแห่งกรุงธนบุรี ประวัติศาสตร์ ในช่วงปลายสมัยอยุธยาจนถึงสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ปัจจุบันค่ายตากสินจันทบุรี หรือกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่1กองพลนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ตั้งอยู่ที่ถนนท่าหลวงตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ค่ายตากสินจันทบุรีคือจุดที่พระเจ้าตากสั่งให้ทุบหม้อข้าวหม้อแกง ในช่วงต้นปีพุทธศักราช 2310 กรุงศรีอยุธยาได้เสียเอกราชอีกครั้งให้แก่กองทัพพม่าทำให้พระเจ้าตากต้องรวบรวมกำลังพลหนีออกมาจากกรุงศรีอยุธยามุ่งหน้าไปทางฝั่งตะวันออก ผ่านพัทยา นาจอมเทียน ทุ่งไก่เตี้ย สัตหีบ ชายทะเล บ้านหินโขง และบ้านน้ำเก่า แขวงเมืองระยอง ก่อนที่จะเข้ายึดเมืองจันทบุรีในเวลาต่อมา การเข้ายึดครองเมืองจันทบุรีนี้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นก็คือ พระเจ้าตากได้สั่งให้ทหารทุกคนทุบหม้อข้าวหม้อแกงและอุปกรณ์หุงหาอาหารต่างๆ ทิ้งให้หมด แล้วไปตีเมืองจันทบุรี เพื่อไปกินข้าวเช้าในเมือง หากตีเมืองจันทบุรีไม่สำเร็จก็จะอดข้าวตายกันหมด นับเป็นกลยุทธ์ในการสร้างขวัญและกำลังใจอันชาญฉลาดของพระเจ้าตาก และรุ่งเช้าของวันที่ 15 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2310 กองทัพของพระเจ้าตากก็ยึดครองเมืองจันทบุรีได้สำเร็จ จุดที่ตั้งค่ายก่อนเข้าตีเมืองจันทบุรีของพระเจ้าตากก็คือค่ายตากสินจันทบุรีในปัจจุบันนี้เอง นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ตั้งของกองกำลังฝรั่งเศสในช่วงรศ112 หรือว่าปีพุทธศักราช 2436 สมัยรัชกาลที่ 5 ถ้าใครเคยเข้าไปเที่ยวชมด้านในของค่ายตากสินจันทบุรี คงจะได้เห็นอาคารเก่าแก่หลายแห่งมีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบยุโรป นั่นก็เพราะว่าที่นี่เคยเป็นที่ตั้งค่ายกองกำลังของทหารฝรั่งเศสในช่วงรศ112 หรือปีพศ 2436 ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทหารฝรั่งเศสได้สร้างอาคารไว้หลายหลัง อาทิ อาคารกองรักษาการทหารฝรั่งเศส อาคารที่คุมขัง อาคารกองบัญชาการทหาร อาคารคลังพัสดุ อาคารที่พักทหารรักษาการฝรั่งเศส อาคารซ่อมบำรุงและสรรพวุธ คลังกระสุนปืนดินดำ เป็นต้น หลังจากเหตุการณ์ช่วงรศ112 ของค่ายตากสินจันทบุรี หลังจากการขับไล่ทหารฝรั่งเศสออกไปจากพื้นที่จังหวัดจันทบุรี และพื้นที่ข้างเคียงแล้ว จุดที่เคยเป็นสถานที่ตั้งของกองกำลังทหารฝรั่งเศสในจังหวัดจันทบุรี ก็ได้กลายมาเป็นโรงเรียนและสถานที่ราชการ โดยมีการใช้งานในแต่ละช่วงเวลาดังนี้ ปีพุทธศักราช 2472 เป็นที่ตั้งของโรงเรียนประชาบาล และบ้านพักของข้าราชการฝ่ายปกครอง ปีพุทธศักราช 2479 เป็นที่ตั้งของกองทหารม้าม.1004 ปีพุทธศักราช 2488 เป็นที่ตั้งของพันนย3 หรือว่ากองพันทหารราบนาวิกโยธินที่ 3 ปีพุทธศักราช 2497 เป็นที่ตั้งกองป้องกันพิเศษจันทบุรี ปีพุทธศักราช 2498 ทางราชการได้สั่งขยายกำลังกองป้องกันพิเศษจากกำลังหนึ่งกองร้อยเป็นหนึ่งกองพัน ชื่อว่าพันร2 นย ปีพุทธศักราช 2521 เป็นกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 1 กรมผสมนาวิกโยธิน ปีพุทธศักราช 2532 จนถึงปัจจุบัน เป็นกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 1 กองพลนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของค่ายตากสินจันทบุรี มีลักษณะโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมของตัวศาลนั้นสร้างหลังคาให้คล้ายกับพระมาลาของพระเจ้าตากสิน ด้านในประดิษฐานพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทั้งนี้ก็มีพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตั้งอยู่ด้านหน้าค่ายด้วย วันนี้เราได้กูรูจาก กองพันทหารราบที่ 2 ก็คือ เรือโทองอาจมาแสวงจะเป็นผู้มาให้ความรู้กับท่านผู้ชม อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่
ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูท่าช้างด้านทิศเหนือครับ
อ๋อ ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ประตูท่าช้างนะครับจะเป็นคนที่ มีความรู้คือมีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์เท่านั้นนะครับถึงจะ เข้ามาถึงจุดนี้ได้ แล้ววันนี้ผมก็ได้รับ ความรู้จาก
เรือโท
พี่นะ
องอาจมาแสวง
ก็คือ พี่เรือโท
องอาจมาแสวง
องอาจมาแสวงนะครับพี่อาจนะครับพี่อาจ
ครับ
ก็จะได้มาให้ความรู้ของเรากับบริเวณจุดตรงนี้นะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นใจกลางของค่ายตากสินนะพี่เนาะ
ครับว่าเป็นใจกลางเลยครับ
ผมดูแล้ว น้อยคนที่จะเข้ามาตรงจุดนี้
และ ไม่ค่อยมีคนจะทราบสักเท่าไหร่ส่วนมากจะอยู่ด้านหน้าเช่นนะครับ
ตรงนี้เป็นยังไงพี่คือเขาเรียกทำไมเขาเรียกประตูท่าช้าง
เพราะว่าในวันที่ 14 มิถุนา 2310 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับ
ได้ใส่ช้างพังคีรีกุญชรฉัตรทันครับเป็นช้าง ส่งช้างศึกของพระองค์เป็นช้างตัวเมีย
ครับ
ชื่อพังคีรีกุญชรฉัตรทันเพราะว่าประตู ไม่ได้ทำยุทธหัตถีแต่ว่าคู่กรณีเป็นประตูเมืองจำเป็นต้องใช้ช้างพิเศษ ก็เลยใช้ช้างพังคีรีกุญชรฉัตรทันพังประตูเข้ามาตอนประมาณยามสาม ช่วงเพชฌฆาตเลิกครับประจันตรงศีรษะ
อือฮึ ครับ
ตำแหน่งตรงนี้ครับด้านทิศเหนือก็อยู่นู่นครับ
อืม
นี่คือทิศเหนือทิศใต้อยู่ทางนู้นนะครับตำแหน่งนี้ก็เลยเป็นจุดสำคัญในการที่เข้ามายึดเพื่อที่จะรวบรวมไพร่พลไม่ได้มาทำร้ายเมืองจันทร์นะครับ
อืม
แต่เพื่อรวบรวมไพร่พลจำเป็นต้องยึดเพราะว่าไม่ได้รับความร่วมมือจากเจ้าเมืองจันทร์
อืม
ก็เลยเข้าพังประตูตอนเที่ยงคืนครับตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งทางประวัติศาสตร์ซึ่งสำนักศิลปากรที่ 5ทำบันทึกหลักฐานเอาไว้
อืม
และศาลนี้มันก็มีมานานแล้วตั้งแต่ยุคไหนไม่ทราบแต่ยายเนียมรัตนไพรอายุ96เพิ่งเสียไปเนี่ย ตอนอายุ7 ขวบท่านก็เคยมา ทำเขาเรียกอะไรมาถวายราชสักการะตรงนี้ครับซึ่งเป็นศาลไม้เล็กๆครับปัจจุบันก็ได้พัฒนาขึ้นมาจากกองกำลังด้านจันทบุรีตราดนะครับซึ่ง
อืม อืม
เอา เรือนไทยมาเลยเรียกพระตำหนักเพื่อให้สมพระเกียรติตรงนี้ก็เลยเป็นจุดสำคัญที่น้อยคนจะรู้จักครับ
อื ม อืม
ซึ่งมันต้องเข้ามาข้างในและต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เขาว่ามาถวายราคาที่ต้นไทรใหญ่เขาจะรู้เลยว่าเป็นประตูท่าช้างด้านทิศเหนือ
อืม
ซึ่งด้านนี้ก็จะมีคูเมืองด้านหน้าจะมีคูเมืองอยู่ครับ
เป็นร่องเลยเนาะเห็นไหม
ครับถัดจากนี้ไปก็จะเป็นร้อยสรบริการ ซึ่งเป็นอาคารไม้ห่างอย่างตรงนี้5เส้นนะครับถ้าเป็นภาษาเก่าแก่ก็5เส้นก็คือเส้นละ40
อืม ครับ
เมตรนะครับก็ 200 เมตรโดยประมาณนะครับดูก็ห่างจากเราตรงนี้ก็ประมาณสัก200
อืม ครับ
เมตรโดยประมาณนะครับ
ครับผม อืม
ตรงนั้นก็จะเป็นของกจตนะครับ
ครับ
ตรงนั้นน่าจะมีแต่ตำแหน่งตรงนี้ครับก็จะเป็นตำแหน่งสำคัญ
อืม
ก็อยากจะให้ คนที่ยังไม่ทราบก็อยาก มาแต่ผู้อาจารย์เขาบอกว่านะครับพระอาจารย์บอกว่าผู้ที่เข้ามาถึงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบุพกรรมครับว่าถ้าบุพกรรมถึงก็ส่วนมากจะมาถึงครับ
อืม ครับ
ผมยกตัวอย่างที่ทัวร์จากสุรินทร์ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วมา230 คนเข้ามาตรงนี้คนเดียว ได้แค่คนเดียว
อืม
แล้วก็มันก็น่าแปลกครับเพราะว่านักเรียนเตรียมทหาร600 คนผมก็แนะนำอยู่ฝั่งนู้น ว่าตรงนี้มันเป็นตำแหน่ง แล้วแต่บุพกรรมว่าที่นายพลคนไหนอยากเข้ามาก็มาก็เข้ามาไม่ถึง100 คนครับ
อืม
ในจำนวน600 คนผมก็แค่สังเกตดูเฉยๆว่า มันก็เป็นพระที่ผมนิมนต์มาเพื่อจะ มาโปรดตรงนี้นะก็มี11 รูปด้วยกันที่มาไม่ถึง
อืม
ครับนี่ก็ผมก็สังเกตเหมือนกันครับ
ครับ
ก็คือไม่ได้ลบหลู่ครับเพียงแต่ว่า ถ้าใครบุพกรรมถึงก็ขอเรียนเชิญมาที่ประตูท่าช้าง
อืม คือ
ซึ่งก็อยู่ข้างปั๊มน้ำมันกองพันทหารราบที่2หรือหลังกองร้อยเป็นเล็กที่2ปัจจุบันนี้เองครับ
อืม ก็คือเอาง่ายๆคือจุดตรงนี้เป็นจุดสำคัญทางประวัติศาสตร์
สำคัญมากๆเลยครับ
อ่า คือคำว่าประตูคือมันมีมาแต่ก่อน
มีต่อก่อนปัจจุบันก็เป็นต้นไทรใหญ่แต่ว่าค่นที่
อ่า ใช
วิจัยเรื่องนี้ก็คือสำนักศิลปากรที่
โง่คือ
5 ยังไม่มีเอกสารอื่นใดมาลบล้างว่าตรงนี้มันไม่ใช่ประตูด้านทิศเหนือของตัวเมืองจันทบูรณ์มัน
อืม อืม
40% เนี่ย ในค่ายตากสินเราก็จะเป็นตัวเมืองจันทบูรณ์เก่าซึ่งสร้างในสมัยพระนารายณ์มหาราช
อืม อืม ครับ ครับ
ปี 2200 หลังจากนั้นอีก110 ปีสมเด็จพระเจ้าตากก็ มาใส่ใช้รวบรวมไพร่พลนะครับในการรวบรวมไพร่พลไม่ได้ทำร้ายคนเมืองจันทร์นะแต่ว่าต้องการจะรวบรวมไพร่พลไปในการจะไปกู้ชาติ
อืม รวบรวมไพร่พล อ่าเหมือนกับที่บอกว่ามาทุบอะไรทุบหม้อข้าวหม้อแกง
ต่อยหม้อข้าวเสียให้สิ้นซึ่งพระองค์ก็ถอยไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามาอยู่ที่ระยองก็ประมาณต้นปลายเดือนยี่ครับ
อืม
ตีฝ่าวงล้อมมาก็ต้นเดือนยี่3 มกราปลายเดือนยี่ก็ถึงก็คือปลายมกรามาถึงระยองแล้ว มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนามาถึงวันที่14ที่เนี่ย
อืม
ซึ่งเมื่อเข้าเมืองได้แล้วก็สถาปนากำลังรบเสร็จแล้วให้พระพิชัยตอนนั้นเป็นหลวงครับ ให้
อืม
ไปกับหลวงราชลินซึ่งบันทึกอยู่ในพันจันทนุมาตนะครับ ให้คุมทัพเรือไป50ลำเศษแสดงพระองค์มีเรืออยู่ในกำมือแล้วประมาณ 50ลำเศษแล้วก็ไปที่ทุ่งใหญ่นี่คือ
อืม อืม
EP 1นะเกี่ยวพระเจ้าตากจันทบุรี
ครับ
EP 2ก็ทุ่งใหญ่ EP 3ก็คืออู่ต่อเรือเสม็ดงาม
อืม
ซึ่งรวบรวมเวลาที่พระองค์อยู่ที่จันทบุรีตั้งแต่มาจนไปวันที่4ที่ผ่านไปครับวันที่4ตุลาเนี่ย
ตุลาอืม
รวมแล้ว111วันครับ
อืม
เพราะในจันทบุรีเนี่ยจะมี EP 1กับ EP 3อยู่ที่อู่ต่อเรือ EP 1ก็ตรงนี้รวมแล้ว111วัน
อา
แต่รวบรวมเรืออันได้แน่นอนครับ100ลำเศษแต่ว่าสร้างเรือนั้นใน111วัน
อืม
ข้าน้อยว่าสร้างไม่ทัน แต่ว่ารวบรวมเรือในการที่จะไปกู้ชาติแล้วไปดัดแปลงเอาปืนใหญ่ขึ้นไปเสริมเพื่อว่าปลายทางของพระองค์ก็คือกรุงธนบุรีที่สำเร็จรูปอยู่แล้วซึ่งเป็นเมือง
อืม
หน้าด่านนะครับเป็นเมืองที่ด้วยกำลังคน 5,000 นาย
ครับ
ถ้าอยุธยา 5,000 นายบูรณะไม่ไหว
อืม
ก็เลยเอากรุงธนบุรีนั้นเป็นราชธานีเพื่อในการเป็นจุดศูนย์กลางในการสร้างบ้านแปลงเมืองนะครับแล้วก็พระองค์ก็ใช้ที่นั่นเพราะว่ามีป้อมวิชัยเย็นอยู่
อืม อืม
ที่มันแข็งแรงมากซึ่งตอนหลังพระองค์เปลี่ยนเป็น ป้อมวิชัยประสิทธิ์ซึ่งกองทัพเรือดูแลอยู่ปัจจุบันนะครับ
อืม
แต่ว่าหลังจากที่พระองค์เข้าไปแล้วนะคนในป้อมก็สามิภักดิ์ครึ่งหนึ่งวันการตีเมืองกรุงธนบุรีก็เลยลุล่วงไปด้วยดีแล้วขึ้นไปที่ค่ายโพสามต้นได้6 พฤศจิกาค่ายโพสามต้นก็คือเดือนหน้าแล้วก็กลับมาบูรณะปราบดาภิเษกขึ้นวันที่28ธันวาคม 2311 สร้างบ้านแปลงเมืองจนถึงวันที่6เมษายนก็คือวันจักรีครับก็คือ
อืม
วันสวรรคตของพระเจ้าตากช่วงเช้า ก็คือของพระเจ้าตากนะครับก็เป็นสำเร็จโทษในข้อหาวิปลาสแล้วก็มาถึงช่วงบ่ายก็เป็นราชวงศ์จักรีสถาปนาขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระเจ้าตากจุดนี้ถือเป็นจุดที่สำคัญ
อืม
ที่สุดทางประวัติศาสตร์ในความรู้สึกผมนะครับว่ามันจุดเริ่มต้นจนถึงทุกวันนี้เราก็มีแผ่นดินอยู่ว่า
ครับ
จุดนี้เป็นจุดสตาร์ทและเริ่มต้น
อืม
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนได้มา
อ๋อ
ถวายราชสักการะตรงนี้สักนิดนึง
คือเอาง่ายๆว่าถ้า นักท่องเที่ยวนะท่านผู้ชมที่ ชมคลิปผมอยู่เนาะ ถ้าเกิดได้มา สักการะพระเจ้าตาก หรือว่าเข้ามาในค่ายตากสินนะครับก็เชิญชวนนะครับเชิญชวนเข้ามาที่ป้อมอะไรนะพี่อาจ
ตรงนี้ประตูท่าช้าง
ประตูท่าช้างนะครับซึ่งอยู่ด้านในน้อยคนที่จะเข้ามาถึง
แต่ถ้าบอกกับทหารที่ประตูค่ายถามว่าไปไหนบอกว่าไปไหว้สมเด็จพระเจ้าตากที่ต้นไทรใหญ่
ต้นไทรใหญ่
ครับมันก็เป็นต้นไทรใหญ่
นะ พี่อาจนอก
ซึ่งทหารจะรู้จักทุกคน
พี่อาจตั้งแต่ผมเข้ามาคือเอาง่ายๆคือความรู้เรื่อง ค่ายตากสินของผมก็มีน้อยอยู่ผมเข้ามาคือ
ครับ
รู้ตัวเป็นอาคารของ ฝรั่งเศสประติมากรรมของฝรั่งเศส
ครับ
คือบริเวณด้านหน้านี่ จะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมพี่
ครับคือจริงๆแล้วถ้าเข้ามาในค่ายตากสินนะครับ มันจะมีประวัติศาสตร์ที่เด่นชัดอยู่ประมาณ3ยุค3สมัยเราแบ่งเป็นยุคนะครับยุคแรกก็คือยุคพระนารายณ์พระนารายณ์ไม่ได้มาแต่สร้างในยุค
อือฮึ ครับ
2,200
อืม
ครับคือสร้างตัวเมืองจันทบูรเนี่ย
ครับ
ปี 2,200 กว้างด้านหน้า 460 เมตร ยาวจากทิศเหนือไปทิศใต้นี่660ซึ่งเล็กมากขึ้นไปทางศรียานุสรณ์เบญจมราชิลงแม่น้ำจันทบูรแล้วก็ขึ้นมา
อืม
จบกันตรงนี้ครับแต่ว่า
อืม
40% อยู่ในค่ายเนี่ยก็มี 3 ยุคคือยุคพระนารายณ์
ครับแรกๆเลยเริ่มต้นเลย
หลังจากนั้นอีก 110 ปีก็จะเป็นสมเด็จพระเจ้าตาก 2310 แล้วก็มา
อืมครับมา สมเด็จพระเจ้าตาก
2436 สมัยรัชกาลที่ 5 ก็จะเป็นช่วงล่าอาณานิคม
อื
ขอ
ม
งฝั่งยุโรปเขานะครับก็คือมีฝรั่งเศสมีอังกฤษอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
เขาพยายามล่าอาณานิคมเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งของเมืองจันทบูรเนี่ยหรือจันทบุรีเราเนี่ยถูกยึดไว้เป็นตัวประกัน
อืม
ในการที่จะต่อรองฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงครับ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นตัวเมืองจันทร์ก็เลยเป็นเมืองประกันตัวเมืองเป็นเมืองประกันอยู่11
อืมครับ
ปีด้วยกันครับ หลังจากนั้นก็ต่อรองไม่สำเร็จแล้วครับแล้วก็แต่ว่าเราก็เสียฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงไปเขาก็เลยย้ายไปที่ทุ่งใหญ่ก็คือจังหวัดตราดไปยึดจังหวัดตราดต่ออีก3 ปีเพื่อต่อรอง มณฑลบูรพาคือพระตะบองเสียมราชศรีโสพลเสียมราชแปลว่าสยามชนะ
อืม อืม
ปัจจุบันก็เปลี่ยนเป็นเสียมเรียบ
อืม
เราก็ต่อรองอยู่สักพักหนึ่งแต่เราได้ทางทะเลเยอะมาก180 กิโลแต่เราก็ยังเสียมณฑลบูรพาไปจนได้ครับ
ครับ อืม
แล้วก็ นี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดอยู่ในค่ายก็จะมี3ยุคยุคพระนารายณ์
อื ม
2,200 ยุคพระเจ้าตาก 2,310 ยุค
อืม
2436 ก็มีให้เห็นเป็นอาคารทั้งหมด7อาคารซึ่งแสดง นิทรรศการซึ่งพระราชวังเดิมมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิมเป็นผู้ดูแล
อืม
อาคารเหล่านี้อยู่นะครับก็จะจัดนิทรรศการเกี่ยวกับ เรื่องพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่5ในการสร้างบ้านแปลงเมืองในยุคนั้นนะครับ
อืม
ก็จะ
อืม
มีทุกๆอาคารเลยครับก็สามารถเข้ามาชมได้ทุกเวลาครับ
อืม
ยกเว้นวันจันทร์กับวันอังคารนะครับ
อ๋อ
นอกนั้นก็มาได้ทุกวันครับ
ครับอืม
เที่ยงคืนเราปิดครับ
<chuckles> เออผม
ครับ
มีความรู้เพิ่มเติมนะพี่อาจ
ครับ
คือเป็น3ยุคนะตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่
ยุคพระนารายณ์
นะพระนารายณ์
ยุคพระเจ้าตาก
พระเจ้าตากแล้วก็มาเห็นอาคารเนี่ยเป็นยุคเออเป็นยุค
รศ 112 ครับครับ
รัชกาลที่5แล้วใกล้ใกล้ๆเราเข้ามาสุดท้าย
ครับแต่ว่าชาวบ้านทั่วๆไปเขาบอกว่า
อืม
เขตทหารห้ามเข้าเนี่ยเขาก็เลยไม่ค่อยอยากจะเข้าจริงๆเขาก็เปิดให้เป็น
อืม
ทางท่องเที่ยวสักครึ่งหนึ่งก็เกี่ยวมาจนถึงตรงเนี้ยเขาก็เปิดให้เข้าโอเพ่นอยู่แล้วครับ
อืมอืม
ก็สามารถบอกเจ้าหน้าที่เขาได้ครับ
ครับ
ว่าเรามาถวายราชสักการะแล้วเขาก็จะแนะนำเส้นทางในการเข้าเยี่ยมชมได้ครับ
อืม
ครับ
โอ้วันนี้ได้ความรู้เพิ่มเติมนะผมเผอิญผมโชคดีจริง <chuckles> ที่แรกผมก็เอื้องอยู่นะคือผมอยากได้ ผู้ที่มีความรู้มาช่วย เสริมกับการที่ผมก็เตรียมข้อมูลมาบางส่วนโดยปริ้นมาแต่ว่ามันน้อยมันไม่ได้เท่ากับพี่ศึกษามาซึ่งยาวนาน
<laughs> ครับ ก็ผมอยู่กับมันบ่อยก็อาจจะอยู่บ่อยก็ได้ก็ได้จากนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นมั่งจากอาจารย์คนนู้นคนนี้ก็มาประมวล
นะ อืม ครับ อืม ครับ
ก็สรุปเฉพาะในค่ายเราว่ามันมีเท่าไหร่แล้วก็ออกไปข้างนอกบ้างเล็กน้อยที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระเจ้าตากเพราะว่าเป็นหนึ่งในมหาราชที่เป็นองค์สำคัญ
อืม
มากๆเลยในความรู้สึกผมนะครับว่า เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องอยู่ แต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมเป็นทหารนาวิกโยธินนะครับ
อืม
ผมเป็นทหารนาวิกโยธินท่านก็เป็นเนาะ
ครับ
ผมเป็นทหารนาวิกโยธินเนี่ยผมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่9ครับ
อืม
หรือผมเรียกท่านว่าคิง9ครับ ซึ่งท่าน ทำสิ่งหนึ่งให้กับทหารนาวิกโยธินที่เป็นหน่วยเล็กๆด้วยพระเนตรข้างเดียว ตอนนั้นพระองค์มีพระเนตรข้างเดียว
อืม
พระองค์ได้ข้ามทะเลอ่าวไทยจากพระราชวังไกลกังวลนะครับ
อืม
ตั้งแต่เวลา 4:28 น.ด้วยเรือยาว 13 ฟุตเองครับ ชื่อเรือเวคาครับ
อืม
พระองค์เอาธงราชนาวิกโยธินใส่ในหัวเรือพร้อมกับ
อืม
แซนด์วิชพระองค์ให้เหตุผลว่าขณะที่เดินเรือนั้นกินได้ทันที พระองค์ใส่มาด้วย พระเนตรข้างเดียว แล้วมาด้วยเวลา ทั้งหมดเนี่ย111 กิโล ใช้เวลา 17 ชั่วโมง
อืม
วันหนึ่งทำงาน 8 ชั่วโมง 8 2 16 เพิ่ม overtime 17 ชั่วโมง 3 ทุ่ม 28 นาทีพระองค์ถึงอ่าวสัตหีบครับ
อืม
พร้อมกับนำธงราชนาวิกโยธินฝากให้พวกข้าน้อยครับ
อืม
ทีนี้ถามผมว่าผมคือโดย DNA แล้วก็เป็นทหารพระราชา ทุกคนที่เป็นนาวิกโยธินในความรู้สึกผมว่า ไม่ควรจะภูมิใจในความเป็นนาวิกโยธิน แต่พระองค์มาด้วยพระเนตรข้างเดียวจริงๆ
อืม
คิดดูว่าน้ำเวลาสาดพระเนตรพระองค์มันต้องผ่านแว่นมันมัวแค่ไหนแต่พระองค์ต้องมา
ใช่ๆอืม
นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมทำงานน้อยกว่าพระองค์ครับ ข้อต่อมาก็คือคิง สมเด็จพระเจ้าตากเนี่ย ท่าน ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำท่านไม่เคยได้พักที่สบายเลยครับ
อืม
ท่านใช้เวลาในการสร้างบ้านแปลงเมืองที่ เขาเรียกอะไรนะพระราชวังเดิมซึ่ง ศาลาใหญ่กว่าศาลาวัดบ้านผมก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าสร้างบ้านแปลงเมืองจนสมบูรณ์แบบนะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จนถึงวันที่ 6 เมษายน 2325 อันนี้คือสองสิ่งนี้ทำให้ข้าน้อยรู้สึกว่า จ้างต่อ 5 ปีข้าน้อยก็เลยต้อง อยู่ช่วยเขา
อืม
เพื่อที่จะบอกกล่าวของเยาวชนที่จะเข้ามาเยี่ยมชมว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ และก็บรรพชนของเราเนี่ย เขาเอาอะไรเข้าไปแลก คือแลกเลือดแลกเนื้อกว่าจะได้มาเนี่ยด้วยความ
อืม ครับ
ยากลำบากแค่ไหน
อืม
แล้วก็ส่วน คิงภูมิพลเราไม่ต้องพูดถึง 4,000 กว่าโครงการนะครับ ซึ่งพระองค์ทำให้ด้วยพระเนตรข้างเดียวมาตลอดครับ
อืม
นั่นคือความที่พระองค์ไม่เคยได้บ่นสักคำว่าพระองค์เนี่ยมองไม่ค่อยจะเห็นแต่ว่าใจพระองค์นั้นสว่าง พอที่จะดูแลประชาชนของพระจนพระชนชีพสุดท้ายของพระองค์ครับ
อืม
นี่คือสิ่งที่ข้าน้อย รู้สึกว่า รู้สึกทำงานน้อยไปจริงๆให้กับกองทัพและก็ให้กับประเทศชาติวันนี้ถึงมันจะเป็นน้อยนิดแต่ก็ภูมิใจครับแล้วก็ภูมิใจที่เป็นทหารนาวิกโยธินเช่นกันครับ
ครับโอ้โฮนี่คือสิ่งที่เรียกว่า น่าภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
นะเป็นบุคคลตัวอย่างถึงแม้ว่าจะ เกษียณอายุราชการไปแล้วแต่ว่าสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ครับ
ก็ยังอุทิศตนมาช่วยเหลือ1,200
ครับ
แสดงว่าโอ้โหแน่นอนจริงนับถือพี่อาจแล้ววันนี้ผมโชคดีจริงๆนะครับที่ได้ มาเจอพี่อาจ
ครับ
โดยที่ไม่ได้นัดหมายแล้วก็ได้เข้ามาตรงนี้ได้แล้วได้ความรู้
เขาเรียกว่าบุพกรรมที่เรามาเจอกันก็ถือว่าเป็นบุพกรรมต่อหน้าพระสมเด็จพระเจ้าตากเนาะ
<laughs> ต้องขอ อืม
เรียกเป็นตำแหน่งที่
อืม
เก่าแก่และโบราณถ้าถามผมว่าศาลไหนเก่าที่สุดก็คงจะเป็นศาลนี้ในจันทร์แหละครับเพราะพระองค์มาถึงวันที่4ตอน4
อืม
โมงเช้า ตำแหน่งตรงเนี้ยมันก็ ในการที่เข้าเพื่อที่จะ ยึดตัวเมืองจันทร์ในการรวบรวมไพร่พลครับตรงอื่นก็จอดหลายที่ครับแต่ตรงนี้พระองค์จอดนานหน่อยก็คือ ก็พักนานหน่อยในการที่จะรวบรวมไพร่พลครับก็ถือว่าสำคัญนะครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อาจมากๆนะพี่ที่ให้ผมรู้เลยว่า
ครับ
คือมันไม่ใช่เอาตำรามาอ่านเป็นความรู้ที่สะสมหลายๆหลายๆหมวดหลายๆแขนงเข้ามาเป็นองค์ความรู้
ครับ
แล้วก็ถ่ายทอดให้กับเยาวชนถ่ายทอดให้กับ คนที่มาท่องเที่ยว
ครับ
ได้มีความรู้ ได้มองย้อนหลังอดีต
ครับ
นะต้องขอขอบคุณ
ต่างคนก็ต่างไม่ได้เตรียมตัวเลย <laughs> วันนี้ก็มา
ขอบคุณพี่อาจมากๆครับวันนี้
แล้ว ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับผมเองก็ขอบคุณเช่นกันครับ
ครับ
ครับ ลักษณะของอาคารก็สร้าง อย่างที่เห็นนะครับ
คือแต่ก่อนเป็นคลังกระสุนด้วย หรือว่า
เขาเป็นคลังกระสุนปืนดินดำครับเป็นกระสุนที่เก็บไว้เก็บกระสุนเพื่อป้องกันความชื้น
อืม
ก็ดูจากตัวอาคารที่สร้างข้างล่างเนี่ยจะจริงๆจะสูงกว่านี้แต่ว่าเขาทำปูนขึ้นมาเพื่อไม่ให้ความชื้นขึ้นไปทำลายตัวตึกเนาะ
ครับ อืม อืม
จริงๆมันจะสูงกว่านี้เพื่อให้อากาศข้างล่างโปร่งแล้วก็ช่องนี้สังเกตดูครับ
อ๋อ
ช่องระบายอากาศช่องนี้แล้วก็ข้างบนมีทั้งหมด4ทิศด้วยกันครับก็ลมสามารถ
ก็คือ
ระบายได้ทั้ง4ทิศ
ระบาย
ใช่
เพื่อไม่ให้เกิดความชื้นด้านใน
ใช่ครับก็เลยเป็นที่เก็บกระสุนดินดำมีทุกทิศครับทั้ง4ทิศเลยไม่ได้ทิศเดียวเนี่ยทิศนี้ก็มีครับ
อืม อืม คือสมัยแต่ก่อนก็จริงแต่ว่าคือเขาเหมือนกับเขารู้เรื่องวิศวะเลยนะ
ใช่ใช่ครับก็เลยเป็นที่เก็บกระสุนดินดำก็เลยเรียกคลังกระสุนครับ
เออ
ทางนู้นก็จะคุมขัง นักโทษที่อยู่ในอานัตของฝรั่งเศส
อันนั้นคือเอาไงเรือนจำเป็นห้อง
ก็คือเป็นที่คุมขัง
คุมขังเอาเป็นที่คุมขัง
ควบคุมคนที่มีโทษครับ
อ่า อืม
ที่อยู่ในอานัตของฝรั่งเศสเขาก็จะ
อืม
อยู่ในนี้ครับ
ครับ
เนี่ยครับ ส่วน อันนี้เป็นอย่างนี้ส่วนอันนี้ก็ช่วงพระเทพเสด็จพระราชดำเนินมานะครับก็ ทั้งหมดนี้ก็อยู่ใน ในการ จริงๆว่าเป็นราชูปถัมภ์ ของสมเด็จกรมพระเทพนะครับ
อืม
อันนี้ก็จำเป็นต้องทำอันนี้ไว้เพราะพระองค์ต้องย้าย ขึ้นไปข้างบน
อ๋อ ครับ
จริงๆแล้วมันไม่มีนะ
อืมอันนี้มาเสริม
แต่นี่ใครจับก็เป็นมงคลนะ
มาเสริม
นะครับมีสี่ทิศเลยครับ ผมว่า
<laughs> ก็คือบูรณะใหม่ไหมพี่
บูรณะใหม่ครับโดย
อ่า
มูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานพระราชวังเดิมครับเป็นคน
มูลนิธินี่ใช่พระพุทธเจ้าเก่าหรือเปล่า
มูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถาน
ที่เป็นประธาน
คุณหญิงนงนุชศิริเดชครับอันนี้ท่านก็เป็นรอง
อ๋อ
แต่ท่านชาติชายศรีวรขานอันนี้ครับก็เป็นประธานนะครับ
มอครับ
ก็เป็น แล้วก็จะเป็นพลเอกประเจตศิริเดชครับท่านตอนนี้ท่านก็
อืม
อายุมากแล้วเนาะ
ครับ
ก็คงจะเป็นครับ
ตรงนี้ด้านในก็มีการแสดง
ด้านในก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของ การบูรณะตึกต่างๆก็จะถูกแสดงไว้ในนี้ครับ
อืม อืม
ใช่ครับก็จะเป็น
อ่า คือตอนนี้ทุกอาคารก็คือเป็นจัดนิทรรศการ
จัดนิทรรศการ แสดงนิทรรศการให้ดูทุกอาคารเลย
อ่า อืม
อาคารหลักๆก็จะมีตึกบัญชาการตึกกองบันดา
อืม
แล้วก็ตึกกอง
อืม
รักษาการอาณาเขตนะครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้
อืม
อันนี้ไม่ค่อยมี <laughs> คนเข้ามาถึงสักเท่าไหร่
อืมครับ
ก็เลย ถูกปิดแต่บางทีก็งูมันเข้าบ่อยครับก็เลยต้องทำที่ป้องกันงูครับ
อืม
นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ อันนี้ยังไม่ได้กวาดแต่เมื่อกี้ก็อะไร นี่ก็จะเป็น
อืม
แสดงเนี่ยคือกระเบื้องดินขอสมัย ฝรั่งเศสเอามาเองเลยครับก็จะมีตาสัญลักษณ์ของเขา
อืม
ก็ นี่ครับแผ่นละ300บนหลังคา แต่ว่าทางมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานก็ยังเล็งเห็นความสำคัญเรื่องของประวัติศาสตร์
อืม
เลยให้สาธุชนได้หลานได้ดูบ้างว่า
อืม
เราถูก